กับ สวายครับพี่น้อง จักสวายจักบึกครับพี่น้อง แต้มแรกครับแต้มแรก สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับผม อิสานแฟนคลับ channel พาพี่น้องมา ตกเบ็ดหน้าดินครับพี่น้องครับมื้อนี้ พิกัดหนองลมครับเพิ่นว่า นี่ครับ นี่น้ำเบ็ดมาทั้งเบ็ดหกคันนะครับพี่น้อง ลงหนีสี่ครับแล้วก็ขยับไปอีก ฝั่งทางนั้นอีกสองคันนะครับพี่น้อง มื้อนี้มากับพานขอดนะครับ พานขอดลีอยู่พูนครับพานขอด ไม้ไม้ครับพี่น้องครับ ไม้ไม้เปิดไม้ไม้ครับมื้อนี้จักสิหมานบ่หมานนะครับพี่น้องครับ ไม้ไม้ อีกชั่วโมงอีกหกชั่วโมงต่อจากนี้นะครับ เป็นการตกปลาที่ไร้ขีดจำกัดนะครับ สิหมานหรือบ่หมานนะครับไปแล้วครับพานขอดลงน้ำไปแล้วครับ อันที่สามที่สี่แล้วครับพานขอด แต่ว่าตอนนี้ปลาก็ยังเงียบอยู่นะครับ สิเป็นแนวลือนะครับมื้อนี้นะ โอ้น้องก็กวางใหญ่ครับพี่น้อง เป็นหนองสาธารณะนะครับหนองจกไม้ครับ เอา จังได้เฮาจังไปลุ้นไปชมกันยาวๆเนาะพี่น้องเนาะสิมาหรือบ่มาจังใดนะครับ เดี๋ยวที่ทายพี่น้องเบิ่งเป็นระยะระยะนะครับพี่น้อง อาจสิทายได้แน่บ่ได้แน่นะครับพี่น้องครับ เอาบ่เว้าหลายอย่างห่างครับ ไปลุ้นไปชมนำกันครับพี่น้องครับ
ทำสวนมาอย่างกับหมายลับ
ครับพี่น้องครับ ตามมหาพานขอดนะครับ ไม้นี่เป็นหมายลับนะครับหมายลับ หมายลับครับหมายลับโอ้คือได้โฮมดีเหรอวะ
รับพักรับเนี่ยรับจะมาอยากมากพุ่นละ
หมายลับครับหมายลับ โอ
เฮ้ยเมื่อยข้นของ
<laughs> ออกปากเลยครับพานขอดหมายลับครับ หกกับหกครับพี่น้องคุณ คัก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 
เบื่อทำไมรับนี่ล่ะอันนั้นเบื่อนี่
<laughs>
ขนของกันปากเฝ้าเบิด
เหงื่อเต็มทั้งสีครับพานขอดวันนี้เหงื่อเต็มทั้งสี โอ้มีน้ำหวานผู้สาวอีกต่างหากปะโต มาขาดไม่ได้เนาะน้ำหวานเนาะ
เฮ้ย
เอ้ย
ขาดไปได้ขาดไปได้
โหดโหโหดโห
ต้องได้แวะดิต้องได้แวะดิ
เออ มาแล้วครับพี่น้องครับ แต้มแรกแหกมันครับ มือแรกกับหมายลับครับพี่น้อง ประมาณโลหนึ่งครับพี่น้อง กับ สวายครับพี่น้อง จักสวายจักบึกครับพี่น้อง แต้มแรกครับแต้มแรก กินเอาสี่โมงแรงครับ ลงตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าครับพี่น้อง กิน สี่โมงแรงครับโอ้ อ๋อแต้มแรกแหกมังครับพี่น้อง ใส่งามๆครับ งามๆอีกหนึ่งแต้มครับ ลุ้นกันต่อครับพี่น้องครับลุ้นกันยาวๆครับ หลังจากที่เราได้ขึ้นมาแล้วครับ หนึ่งแต้มครับแต้มแรกครับ แต้มแรกมือแรกครับ กับหมายลับครับหมายใหม่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ พอดีได้แล้วแรงครับหนึ่งแต้มครับ ผมว่าจากนี้ไปหาคำนี่สิได้อีกจักตัวหรือบ่นะครับพี่น้องครับ จากนี้ให้ไปลุ้นไปโชว์น้ำกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าปลากำลังขึ้นพี่น้อง หกคันนี่พี่น้องพุ่น อยู่พุ่นอีกสามครับ ปาก ผ้าใบอีกสามครับ อยู่นี่สามหกคันครับมื้อนี้ <coughs> บไดิถ่ายตอนดึงให้พี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้องครับ บ่มีตากล้องเนาะพี่น้องเนาะเอาตอนขึ้นโคกแล้วกันพี่น้อง เอา เดี๋ยว รอลุ้นรอโชว์น้ำกันอีกครับสีมานี่บ่ สีมารอบคำบ่ไหมนะบ่นะครับพี่น้องครับ พาพี่น้องไปเบิ่งน้ำกัน สีได้อีกหรือบ่ เด็ดเด็ดแล้วครับพี่น้องครับ ได้ตัวเดียวแล้วครับมื้อนี้ หมายลับครับหมายลับได้ตัวเดียว มีอะไรนะครับ ตัวเดียวครับตัวเดียว โอ้นี่ยังไงเป็นก้อนอยู่ ยังบกเปื่อยเลย กดสต็อป